ครับขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้วแฟนคลับครับผม โอเคนะฮะก็เดี๋ยวพูดคุยกันนิดนึงครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงเผื่อว่าบางทีแฟนๆเนี่ยโอ้โหยังไม่ทราบเลยว่าเป็นใครมาจากไหนกันบ้างครับ
ครับผมกรีนครับนิธิวัฒน์ AF7 ครับ
เย้ขอเสียงหน่อยแล้ว
กรีน
โอเคเดี๋ยวไปรับเงินหลังเวทีด้วยนะใครที่กรี๊ดเนี่ยโอเคครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับภูมิครับผมภูมิสิทธิ์ครับ S11 ครับผม
เย้ คนนี้นี่ดังๆเลยนะ1 2 3ขอเสียงแฟนคลับหน่อยแล้ว คุณไม่ต้องแนะนำตัวก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคุณคชานั่นเองครับ
มันเป็นมุกที่น่ากลัวมากเมื่อสักครู่นี้
ถ้าเกิดไม่มีคนกรี๊ดล่ะครับ
โอ้ยก็เงียบเลยไงครับผม
เสียงแอร์ยังดังกว่า
ผมคชานนทนันท์นะครับ AF8 ครับผม
เย้ขอเสียงกรี๊ดอีกทีหนึ่งแล้ว โอเคและคนสุดท้ายครับโอ้โหหนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับอ่ะแนะนำตัวเลยครับ
ต้น AF8 ครับ
เย้ พอแล้วครับพอแล้วครับแหมมีแถมโอเคครับเดี๋ยวทั้ง4คนนี้เนี่ยนะครับก็คอนเสิร์ต AF Reunion ก็ไปเจอกันด้วยนะโอเคครับวันนี้พูดนิดนึงก่อนสำหรับงานนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับ
งานนี้ก็เรามีโชว์มาฝากด้วยก็พวกเราก็จะร้องด้วยกันทั้งหมด มีนัทที่คนหนึ่ง5คนเลยครับก็จะเอาเพลงของพวกเราเองนั่นแหละมา mash up รวมกันแล้วก็ทำเป็นโชว์
อ๋อเป็นโชว์พิเศษนะครับผมคชาล่ะครับเตรียมพร้อมแค่ไหนครับคอนเสิร์ตวันนี้
ก็วันนี้พวกเราทุกคนก็เตรียมพร้อมครับหลังเวทีเราก็ยังเราซ้อมกันตลอดเวลาจนกว่าจะถึงเวลาที่เราต้องเล่น
นี่ยังไม่ได้นอนเลยนะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมซ้อมทุกวันใช่ไหมครับคชา
ไม่ขนาดนั้น
โอเคไม่นะฮะโอเคครับวันนี้ก็เต็มที่นะคชานะครับผมอ่ะนี่ดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตในครั้งนี้สุดยอดไหม
ก็ ทุกคนก็คือเอาเพลงฮิตนะครับของ AF ทุกๆเพลงมาทำเป็นเมดเล่ครับผม
เอาดีๆบอกเขาหมด
แล้วก็อ้าว
มีการบอกว่าเปิดเผยความลับหมด
บอกเขาไปทำเป็นไม่ได้ยินนะ
โอเคเมื่อกี้ไม่ได้ยินวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย นะครับผมเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่ได้บอกนะคืออะไร
บอกครับผมก็เป็นขึ้นไปร้องเพลงปกติเนี่ยแหละครับผม
โอเคขึ้นไปร้องเพลงยืนตัวแข็งนะครับเหมือนถ่ายบัตรประชาชนนะครับไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้นนะแต่ถึงเวลาค่อยว่านะครับอ่ะโอเคปรบมือครับผมปรบมือครับท่าเต้นสุดยอดพิเศษ
ปรบมือให้คชาเลยครับปรบมือให้คชาเลย
เดี๋ยวสิครับ คุณกรีนสิครับผมอ่ะคุณคชามา
เขา
เชิญกรีนครับผม
อ่ะโอเคแล้วจะโยนมาทำไม
คนมีไมค์ย่อมได้เปรียบฮะ
เอา ขอคุณกรีนก่อนคุณกรีนครับขอสักท่อนหนึ่ง
สัก step หนึ่งนะฮะ เฮ้ยเราโชว์แล้วเขาให้คชาเขาโชว์
แป๊บนึงรอผมนับก่อนแฟนๆเขาจะได้เตรียมกรี๊ดทันนะ
อย่าไปเตรียมอะไรกับเขามากให้คชากับต้นทางนั้นดีกว่าเขาก็สาย dance
อ๋อโอเค
ที่หลังเวทีเขาซ้อมใหญ่เลยนะฮะ
นะ
ผมอยากจะบอกว่านานๆทีผมจะเต้นทีผมอยากให้เก็บไปดูข้างในดีกว่าผมจะไม่เต้นพร่ำเพรื่อ
อ๋อ มาเต้นตอนนี้มันอาจจะไม่ตื่นเต้น
ใช่ครับ
นะครับผมโอเคครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับใครที่อยากจะชมคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวฝากนิดนึงฮะเป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับเผื่อว่าแฟนๆเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีบัตร
ครับ
เดี๋ยวบางคนมีบัตรแล้ว
งี้เลยอะไรนะจ๊ะ
ฮะ แจกบัตร
เดี๋ยวเราจะแจกบัตรกัน
โอ้ย
หรอ
เดี๋ยว ใจเย็นเลยครับยังผลิตไม่ทันบัตรหมด
ไม่ฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่า
ฮะ
ใครได้บัตรต้องยินดีด้วยก่อนเพราะว่านี่เป็นมหกรรมที่คุณจะไม่มีวันได้พบอีกแล้วชาตินี้นะฮะ
จ้ะ โอ้โหเรียกเป็นมหกรรมเลยครับเนี่ย
ใช่นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับนี่นะฮะเข้ามือถือนะครับหรือว่ากลับบ้านไปก็ได้นะฮะเปิด
ฮะ จ๋า ครับ
www.youtube.com
ใช่
ชม live session นะฮะเดี๋ยวพวกเราก็จะไปโชว์ให้ดูทางนั้นนะฮะ
อ๋อ
ก็เห็นพอกันอันนั้นส ได้ด้วยอย่าเสียใจไป
เป็นแบบ live streaming คือคุณดูได้ตั้งแต่คอนเสิร์ตเริ่มเลย 1 ทุ่มถึง3ทุ่มครึ่งนะใค่รที่ใช้เครือข่าย
ถูกต้อง ใช
TrueMove H แบบรายเดือนหรือแบบเติมเงินนะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้วิธีนี้แบบคุณกรีนแนะนำ
ครับ
ใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรครับ
พูดถึงเรื่องการที่เราจะได้เข้าไปดูนะครับผมใน
ฮะ
YouTube ดูการแสดงของพวกเราอย่างสดๆกันเลยทีเดียวนะฮะ
ปรบมือหน่อยเร็วโอ้โหสุดยอดมาก
ดีมาก
คชาวันนี้มีอะไรพูดถึงแฟนๆบ้างวันนี้แฟนๆมารอตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่ตี 5แล้ว
โอ้โหตี 5เลยเหรอ
นะครับผม
มาล่วงหน้าเหลือเกินนะ <laughs> ก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆของทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่กรีนพี่ภูมินะฮะรวมถึงต้นด้วยนะครับผมรวมถึงของผมเองฮะวันนี้ก็พวกเราตั้งใจทำโชว์กันอย่างเต็มที่อยู่แล้วก็เดี๋ยวไว้รอดูกัน
ครับ ครับ เย้ปรบมือหน่อยแล้วคุณต้นล่ะครับคุณต้นฝากนิดนึงแฟนๆมารอตั้งนานแล้ว
ก็เดี๋ยวรอดูโชว์ที่พิเศษมากๆเลยจากพวกเราทั้ง 5 คนนะครับ รับรองว่าคุณจะต้องชอบแน่นอน
ครับ
แล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยทำด้วย
โอ้
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามดูดีๆแล้วกันนะครับ
ย ใช่แล้วนะครับผมโอเคปรบมือให้กับคนทั้ง4คนด้วยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะเดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวก่อนนะครับจะได้มีแรงเต็มที่ครับกับสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ขอบคุณมากเลยนะครับติดตามผลงานพวกเขาทั้ง4คนด้วยมาขออนุญาตครับถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงครับเป็นเกียรติกับงานเรานะฮะเชิญครับผมมาเอาเลยครับแฟนๆครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับคุณก็จะได้พบกับสุดยอดในคอนเสิร์ตครับกับทั้ง4คนนี้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยโอ้โหสมการรอคอยแน่นอนรับรองคอนเสิร์ตวันนี้เนี่ยสนุกมากแน่นอนนะครับผม
ขอบคุณครับ
อ่ะลูกค้า 2U มาครบหรือยังครับต่อเลยแล้วกันครับลูกค้า 2U นะครับที่ได้รับ wristband ไปแล้วเรียบร้อย มาได้เลยครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมคอนเสิร์ตแล้วนะครับ โอเคนะฮะ คุณรัตดาเหรียญทองมาหรือยังครับเนี่ย คุณรัตดาเหรียญทองครับผมลูกค้า 2U นะได้รับ wristband ไปแล้วเรียบร้อยครับมา standby เลยครับที่บูธ 2U ตอนนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมคอนเสิร์ตนะครับ กรีนภูมิต้นกระชาครับแฟนคลับอยู่ไหนครับขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว แค่นี้แหละที่จะให้ทำ จบพอแล้วเก็บเสียงไว้กรี๊ดด้านในคอนเสิร์ตครับโอเค ขอบคุณนะครับทั้งสี่คนเลยครับขอบคุณครับไปเจอกันครับผมขอบคุณมากครับ